บ้างนะครับอ่าตอนนี้สำหรับ คุณครูโรงเรียนสวนพญาวิทยานะที่
เรียนท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานราธิวาสท่านสุธีบุญญาทิติข้าพเจ้าในนามตัวแทนสภานักเรียนแกนนำชมรม To Be Number One คณะครูและบุคลากร
อยากร่วมชมนิทรรศการกับท่านผอเขตนะก็สามารถที่จะ เดิน ชมกับท่านผอเขตได้นะครับ ซึ่งตอนนี้คุณครูกำลังเข้าไปที่บูธแรก
โรงเรียนสวนพระยาวิทยาขอมอบบทกลอนบทเพลงอานาซีดและดูอาเพื่อเป็นการอวยพรเนื่องในวันเกิดของท่านค่ะ
นะนั่นก็คือบูธของโรงเรียนสวนพระยาวิทยานะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์ไปยัง
ความสุขสีสิ่งที่ดีมาสู่ท่าน
บูธนะที่ นักเรียนยังไม่อยู่ประจำบูธนะตอนนี้ท่านผอเริ่ม
ร่ำรวยทรัพย์นับอนันต์ตามประสงค์ มีการงานที่รุ่งเรืองและมั่นคง
นิยมนิทรรศการตามบูธต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้น
สุขยืนยงคู่กายใจทุกเวลา
ลูกๆนักเรียนนะสามารถเตรียมพร้อมนะ
ชาวฟ้าเหลืองขอขอบคุณในทุกสิ่ง
ที่จะ แสดงนะนิทรรศการบูธนะหรือว่าจะ
โชคดียิ่งที่ได้รับคำปรึกษา
โรงเรียนที่อยากสัมภาษณ์ผอเขตนะก็สามารถทำได้
ทำให้รู้แนวทางพัฒนา
นะแล้วก็ในส่วนของนิทรรศการนะครับขอประชาสัมพันธ์นะไปยัง
เพื่อนำพาสังคมให้ก้าวไกล
สุขสันต์วันเกิดท่านผอเขตนะคะและก็ลำดับต่อไปนะคะ
กรรมการ นะที่จัดทำ
จะเป็นการร้องเพลงอานาซีดค่ะ จากตัวแทนสภานักเรียนค่ะเพื่อเป็นการอวยพร
ชายนะครับ แล้วก็โรงเรียนที่ สมัครทำการแข่งขันนะในส่วนของอาณาชิตชายนะครับ
ให้กับท่านด้วยค่ะ
ฮ่าฮ่า
ตอนนี้เวทีกลางพร้อมแล้วให้กับท่านนะสำหรับ
ฮ่า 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 จากการเติร์เบียหัวใจของเราสู่ความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์เพื่อความ